ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข น้องเหนือนะคะ น้องเหนือคนอุดรคนมีเส้นนะคะ อายุหกขวบนะคะ บอกเลขถูกหลายงวดแล้วนะคะภาคหลังนี่จะเข้าสองงวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้ให้ห้าแปด ออกแปดห้านะคะ ให้แต่ละงวดจะให้หางเดียวตลอดแล้วก็ให้ต้องงวดตลอดนะคะ ให้ห้าแปดออกแปดห้านะคะ สำหรับงวดนี้นะคะให้มาแล้วสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ของน้องเหนืองวด คนอุดรงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่น้องเหนือค่ะ
เอ่อแนวทางของน้อง ของน้องเหนือนี่เขามาจากงวดหรอคะแม่ที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้
อันที่เพิ่นเข่าต่อกันมันสองงวดนะคะ
เขาสองงวดซ้อน
ค่ะ อันมันก็มีอยู่ล่ะถ้ามันเข่าแล้วมันก็มีหลุดเนาะ
ค่ะมีเขาไม่รุดค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ จ้ะมันหลุดเข่ามาสองงวด แต่ว่าน้องเขาก็เป็นคนแบบว่าเพิ่นก็บอกแม่นตั้งแต่น้อยจังซี่นะ
เพิ่นอายุเท่าใดเหรอแม่
ตอนนี้เพิ่นหกขวบแล้วค่ะ
อายุหกขวบเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อืมหกขวบแล้ว
จ้ะครับ ได้ยัง
งวดที่ผ่านมานี่ ได้ยินข่าวว่าเขาหาแปดมันบ่ค่ะแม่เลขออกแปดห้า
จ้ะ น้องเพิ่นบอกหาแปดอยากได้อัน อยากได้อันชักโครกว่าซั่นอยากได้โถส้วมเทียนนั่น
เอ้า
เออ เพิ่นอยากได้ชักโครกเพิ่นบ่อยากได้อันส้วมแบบเก่าจังซี่นะคะเพิ่นเลยบอกว่าซื้อให้แหน่ไปซื้อหาแปดแล้วก็ซื้อชักโครกให้นำเพิ่นว่าน่ะ
อืม
อืม ผู้ใดมาเพิ่นก็บอก
แล้วมีคนซื้อนำบ่
มาก็แถวบ้านเพิ่นก็ซื้อก็บ่หลายเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เท่าละอัน ยี่สิบบาทเท่าละสามสิบบาท
อื
จะพ่อกับแม่ก็ได้อยู่หมื่นอยู่ค่ะ
ม อื
ไปซื้อให้น้อง
ม
จ้ะ
เขาเป็นเป็นคนปกติ บ่ค่ะแม่
เขาก็เป็นคนปกตินะคะ
อ๋ออ๋อบ่ได้บ่ได้เป็นคนพิเศษอิหยังแม่นบ่ค่ะอืม
จ้ะ จ้ะเป็นคนปกติอยู่ซั่นแต่ว่าเขาอั่น เป็นคนที่ได้เวลาบอกเขาก็แม่นเนาะสินะคะ
อ๋อเป็นคนพิเศษจักหน่อยอีกปีหนึ่งปีหนึ่งก็เข้าโรงเรียนปหนึ่งแล้วแม่นบ่ค่ะแม่
จ้ะ จ้าปีหน้าก็ค่อยปีหนึ่งเอ้ยปหนึ่ง อันนี้บัดนี้เพิ่นสิขึ้นอนุบาลสามเนี่ยค่ะบัดนี้
เข้า ค่ะเข้าสองงวดซ้อน
จ้ะ ที่ได้แล้วมาเพิ่นก็ให้บ่อยอยู่มันก็มีหลุดมีเข้าธรรมดาแล้วเนาะเพิ่นนั่นจับลอตเตอรี่
แม่นแม่นค่ะ
ส่วนมากเพิ่นสิจับลอตเตอรี่ให้ เข้ากับหลุดคือกันคือว่าล่ะถูกแน่บ่ถูกแน่
อื ม แต่ละงวดนี่เพิ่นจะบอกก้อนเลขออกจากมือแม่หรือบอกต่องวด
บอกต้องวดเลยถ้าสมมติว่าแต่ว่าเขาเขาถามเอาเด้
อ๋อ ต้องถาม
ค่ะ เพราะว่าสมมติว่าเลขออกสิเพราะมันว่ามันออกไปแล้วออกออกห้าแปดไปแล้วแล้วงวด ต่อไปจะให้แม่ซื้ออะไร
อ๋อ ต้องถาม
งวดต่อไปจะให้แม่ซื้ออะไรนะ ไม่เห็นเลยโถส้วม เออแม่จะแกะให้
อืมอืมอืมอ๋อ คือเป็นหยังนนทิยาคือโทรสายตรงบ่โทร LINE รู้จักบ่ <laughs> เพราะว่าเครื่องที่เครื่องที่เป็น LINE น่ะเฮาก็ถ่ายคลิปคือกัน เพราะว่านนทิยาลงสองช่องช่องนนทิยาพารวยนนทิยาหาเก้าเหตุและผลที่ว่าขอเบอร์สายตรง
จ้ะ
ค่ะบางครั้งไปลงช่องหนึ่งเวลาเลขออกแล้วช่องหนึ่งบ่เห็นเพิ่นก็ว่าเฮาเลขออกแล้วจังมาเว้านะคะก็เลยจำเป็นต้องตั้งสองกล้องถ้าคลิปใดเด็ดๆนะสำหรับแนวทางที่
จ้ะ จ้ะ
เอ่อเลขน้อยตัวนนทิยาจะตั้งสองกล้องก็เลยขอเบอร์โทรสายตรง
จ้ะ มันสิบ่บอกเยอะมันสิบอกแค่นี้แหละหางเดียว
อืม
ถ้าบอกตัวใดก็คือตัวนั้นตั้งแต่จนเลขออกถ้าบ่ออกแล้วก็ก็คือว่าแล้วใช่นะ
ก็แล้วแล้วงวดใหม่ก็บอกตัวใหม่แม่นบ่คะแม่
จ้าเขาบอกตัวใหม่
อืมแล้วงวดนี้บอกตัวใด
หนูบอกตัวไหนนะงวดเนี่ย ไม่เอาอยากเอาแบบ หาหนึ่งถามยังได้ก็หาหนึ่ง
อ๋อห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเพิ่นบอกบ่แม่ว่าจะออกบนหรือออกล่าง
บอค่ะ แต่ว่าส่วนมากเลขที่เขาบอกเนี่ยมันสีอยู่ล่างโดนๆสีขึ้นบนแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืมแต่ว่าเฮาซื้อเฮาต้องไปบนล่างมันบ่คะแม่
แต่ช่วงนั้น แมนแมนค่ะแล้วก็กลับน้ำ
อ๋อเน้น เน้นล่างกันบนประมาณนี้แม่นบ่คะกะกับ
ค่ะค่ะแต่ว่าต้องซื้อกลับน้ำแค่ถ้าเกิดเขาบอกว่าก็คือบางอย่างเนี่ยเขาบอกว่าหาแปดมันก็ออกแปดหางสินะคะ
อืมเฮาต้องเขียนกลับไปพร้อมเนาะ
จ้ากลับไปกลับมาคือว่าละบนล่างน้ำกันไว้
อื มเขียนบนล่าง
จ้ะ
อืมเพราะว่าเฮาเขียนกลับให้แล้ว
ถ้าเห็นนั่นน้องเขา แม่นนั่นสิก็เลยร้องนะบัดถ้าเพิ่นนั่นโชคดีน้ำเพิ่นดอกหว้า
ค่ะ เพื่อให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวเลขมันหางเดียวค่ะแม่
แม่นมันก็บ่เยอะอะนะเขาบอกแค่นี้
จะตามจะตามให้ทุกงวดเด้อค่ะ
แม่น
ถ้าแม่ เอ่อพร้อมที่จะให้เป็นสะพานบุญให้สรุปว่า
จ้ะ
แนวทางของน้องเหนือนี่คนอุดร อายุหกขวบปี
จ้ะ
เข้ามาแล้วสองงวดซ้อน
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาให้ห้าแปดออกแปดห้าสำหรับงวดนี้ให้ห้าหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นนทิยาก็เลยเขียนกลับให้นำคือหนึ่งหาหาหนึ่งให้ซื้อบนล่างลงถือบ่ค่ะแม่
ถูกแม่ถูกถูกค่ะถูก
อื ม
จ้ะ
เพิ่นจะให้ ต้องงวดจนเลขออกเพิ่นก็เว้าคำคำเก่าแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ คำเก่าค่ะบ่มีเปลี่ยนจักเทื่อ
บ่มีเปลี่ยนแปลงแต่ว่า
บอกตัวใดก็คือตัวนั้นค่ะ
ใกล้ๆเลขออกแล้วนนทิยาจะโทรสัมภาษณ์อีกอยู่เด้อเพื่อเปลี่ยนแปลงจังใดหรือถ้าเกิดเฮาบ่สัมภาษณ์อีก เอฟ ซี จะลืมต้องย้ำตอนใกล้ๆเลขออกอีกคลิปนึงเด้อค่ะแม่
โอเคค่ะได้ค่ะได้
นะคะ อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่น้องน้ำเหนือน้องเหนือนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อ่าเสียงแม่น้องเหนือนะคะ เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นติดต่อมาทางไลน์นะคะนนทิยาก็เลยขอสายตรงเลยเพราะว่า เอ่อโทรศัพท์ที่ใส่ไลน์อยู่เฮาจำเป็นต้องตั้งกล้องคือกันนะคะเพิ่นแนวทางของเพิ่นนี่น่าจะตามทุกงวดทุกงวดไปเพราะว่ามันเลขหางเดียวแล้วมันก็บ่แม่นเลขฝันเป็นเลข อ่าเลขเด็กน้อยคนมีเส้นนะคะ อายุหกขวบนี่หายากเด้อพี่น้องเพิ่นจะบอกงวดละคู่แต่ว่าก็บ่ได้เข้าทุกงวดนะคะ บางครั้งก็เข้าซ้อน บางครั้งก็จะเว้นนะคะ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะคะนะคะ เพิ่นอยากได้โถส้วมนนทิยาก็บ่เข้าใจคือกันเพิ่นคือคืออยากได้ตรงนั้นนะคะ บางคนอาจจะได้ของเล่นอยากได้ เอ่ออยากได้รถอยากได้อย่างอื่น แต่ว่าน้องเขาอยากได้โถส้วมก็บ่เข้าใจคือกันนะคะเฮาก็มาลองติดตามนำกันว่าเลขของเพิ่นจะมาบ่ถ้าเกิดมาหรือเขาเฮาก็จังซอยน้องเพิ่นนะคะค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวหรือสิ่งที่เพิ่นต้องการนะคะ สรุปว่า แนวทางของน้องเหนือเนี่ยนะคะ คนอุดร แม่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เขามาสองงวดซ้อนงวดที่ผ่านมาให้ห้าแปดออกแปดห้าสำหรับงวดนี้ให้ห้าหนึ่งนะคะ เฮาก็เขียนกลับนำให้หนึ่งหาหาหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหานะคะ เพิ่นบอกว่าต้องซื้อบนล่าง แต่ว่านานๆที่มันจะกระโดดขึ้นบนนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขน้องเขานะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมาล่างนะคะ แต่ว่านานๆจะกดกระโดดขึ้นบนเฮากับกันไว้นะคะ เลขหางเดียวกันบนล่างนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะนนทิยาจะตามให้ทุกงวดทุกงวดไปนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องเหนือคนอุดรนะคะ